ข้อที่ 8 ถามว่า ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับ รายจ่ายไม่จำเป็น รายจ่ายไม่จำเป็นนะคะ กอไก่ เป็นรายจ่ายที่จะต้องจ่ายไม่สามารถตัดออกได้ ขอไข่ เป็นรายจ่ายที่ไม่สำคัญต่อชีวิตแต่เกิดขึ้นเพราะความรู้สึกอยากได้เช่นค่าแต่งรถนะคะคอควายเป็นรายจ่ายสำคัญสำหรับชีวิตเช่นค่าอาหารค่าเช่าบ้าน งองูเป็นรายจ่ายที่ทุกคนมีในจำนวนเท่ากันนะคะ มาดูโจทย์ก่อนนะคะรายจ่ายไม่จำเป็น รายจ่ายไม่จำเป็นก็คือ รายจ่าย ที่ไม่กระทบต่อการ ดำรงชีวิตหากไม่จ่ายแต่อาจทำให้มีความสุขน้อยลงบ้าง รายจ่ายประเภทนี้สามารถตัดหรือลดได้นะคะรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะเช่น ค่า ลอตเตอรี่ ค่าลอตเตอรี่ค่าเลข ค่าเหล้า นะคะคือรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้น ข้อที่ 8 ข้อที่ถูกต้องคือ ขอไข่นะคะคือเป็นรายจ่ายที่ไม่สำคัญต่อชีวิตนะคะแต่เกิดขึ้นเพราะความรู้สึกอยากจะได้นะคะ